เมื่อต้องขยับกรับและขับเสภาเป็นครั้งแรกในชีวิต
น้ำตา ไหล
น้ำตา ไหล
มือเล็ก
งานเข้าแล้วครับน้องๆกลุ่มกวีตั้งไข่ของเราต้องขึ้นขับเสภาร่วมกับอาจารย์ประทีปสุขโสภาครูเสภาระดับชาติเอาใจช่วยพวกเขาได้ในรายการกวีตั้งไข่ที่ไทย PBS เมื่อต้องขยับกรับและขับเสภาเป็นครั้งแรกในชีวิต
น้ำตา ไหล
น้ำตา ไหล
มือเล็ก
งานเข้าแล้วครับน้องๆกลุ่มกวีตั้งไข่ของเราต้องขึ้นขับเสภาร่วมกับอาจารย์ประทีปสุขโสภาครูเสภาระดับชาติเอาใจช่วยพวกเขาได้ในรายการกวีตั้งไข่ที่ไทย PBS เมื่อต้องขยับกรับและขับเสภาเป็นครั้งแรกในชีวิต
น้ำตา ไหล
น้ำตา ไหล
มือเล็ก
งานเข้าแล้วครับน้องๆกลุ่มกวีตั้งไข่ของเราต้องขึ้นขับเสภาร่วมกับอาจารย์ประทีปสุขโสภาครูเสภาระดับชาติเอาใจช่วยพวกเขาได้ในรายการกวีตั้งไข่ที่ไทย PBS